พี่หยางไอ้ซุปเปอร์ที่ถูกไหม
ถูก
ตรงเนี้ยครับถูกไหมครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สี่
ครับผม
โอเค พร้อมครับ OTOPขายดี SME ขายรวยครับ จันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าทางสยามธุรกิจ Channel นะครับ ผมเก่งไกรวิทย์อยู่กับคุณแพทวันนี้ครับ เชิญฮะคุณแพท มีข้อคิดอะไรมาฝาก
ค่ะ A great pleasure in life is doing what people say you cannot do. ความภูมิใจสูงสุดในชีวิตนะคะ คือการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คนรอบข้างบอกว่าคุณไม่มีวันทำได้ค่ะ
โอ้โห ตรงไหม
ครับผมตรงมากเลยครับ
ตรงมากเลยนะฮะผมอยู่กับแขกรับเชิญคนหนึ่งนะฮะ เด็กหนุ่มอายุเพียงแค่
ยี่สิบสองปีครับ
ยี่สิบสอง ปีนะ ผมไปเจอเขาในโลกออนไลน์เขาเขียนว่าเขาไปดูเว็บไซต์เขานะฮะเขาเขียนว่าเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เครื่องหมายตกใจนะครับนะฮะแล้วก็เรียนรู้นะครับนี่เขาบอกเรียนรู้เรื่องอะไรกันคอร์สออนไลน์ทีวีเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เรื่องการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ครับและการตลาดผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านทางวิดีโอบทความรูปภาพคอร์สออนไลน์ครับแล้วก็มีอยู่คำพูดหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่สนทนากันก็คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับสามารถมีรายได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องขายเลยเลยครับเพียงคุณทำตามระบบของเขาเงินรายได้วันละ สองหมื่น บาทต่อวัน นั่นแปลว่าสองล้านบาทต่อเดือนทำได้ง่ายๆวิธีการแบบนี้โดยเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่หลายคนมักจะคิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงในโลกออนไลน์หรือไม่
ครับ
ถูกไหมครับอยู่กับเราวันนี้มาสัมภาษณ์เขาเลยตัวจริงอยู่กับเราครับแต่ก่อนอื่นไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรนะครับ OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ เฮียชุนคาวบอยธนบุรีเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยครับ ไร่กาแฟประชุมพรจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน มาเลสตาอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัดดราก้อนสปิริตเครื่องดื่มที่ขายดีขายเร็วขายรวย เคที่โกผลิตภัณฑ์เพื่อความงามออนไลน์ยอดขายนับล้านบาท ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชน้ำซุปเหนือชั้นลูกชิ้นขั้นเทพ เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ทวินไมไทอิงพิธีกรสองภาษาฮาแพ็คคู่ครับ คุณผู้ชมครับ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ขอสัมภาษณ์เขาเลยเขาคือใครฮะทำไมถึงมีความกล้าหาญชาญชัยในการแชร์ประสบการณ์ข้อมูลผ่านออนไลน์แบบนี้ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ผมชื่อดีนนะครับ
ครับ
ชื่อเต็มๆคือรอชีดีนสันมาโหมดนะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ครับ ปีสี่นะฮะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ผมเป็นผู้ก่อตั้ง couseonline.tv นะครับ เว็บไซต์ก็คือ
ครับ
couseonline.tv แล้วก็เว็บไซต์ shareman dot in dot th นะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นนะครับของ couseonline.tv นะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าสัมมนานะครับ
ครับ
ชอบเออไปอบรมคอร์สต่างๆนะครับ แต่ปัญหาที่ผมเห็นเนี่ยคือแบบ บางเวลาหรือว่าบางที่สัมมนาเนี่ยไปไกลมากเลย
ครับ อืม
นะครับ คือเราไม่สามารถเดินทางที่จะไปไปได้ และบางสัมมนาก็บางเวลาก็เราไม่ไม่สะดวกครับ
ครับ ครับ
ผมจึงก่อตั้งเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ครับ คือแบบ
ครับ
ให้คนสามารถเนี่ยเรียนรู้จากที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ต ให้คุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาที่เราสะดวก
ครับ
และก็เรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถสอบถามได้ตลอดเลย
อ่า
ค่ะคราวนี้เนี่ยคอร์สมีหลายประเภท
นะครับ
ครับ
แต่ว่าจะมีบางประเภทหรือเปล่าที่สามารถทำได้แค่ออนไลน์เท่านั้น แต่ว่าจะมีบางประเภทที่อาจจะยังต้องไปเจอตัวหน้าตากันอยู่
อืม
ทั้งหมดออนไลน์หมดเลยครับ จะเป็นเว็บไซต์สมาชิกครับสมาชิก
ครับ
อืม
ก็จะเข้าไปเรียนรู้ในเว็บไซต์สมาชิกครับ ก็จะมีวิดีโอให้หมดเลย
แล้วเมื่อสักครู่ ครับเมื่อสักครู่ผมเกริ่นไปตอนต้นรายการว่าเราสามารถสร้างรายได้วันละ สองหมื่น บาท
อันนี้เป็นคอร์สคอร์สหนึ่งครับ
นั่นคือ
เป็น shareman dot in dot th ครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย จะเป็นวิธีการจะเป็นโน้ตฮาวของผมที่ผมเคยสร้างผลลัพธ์ออกมาแล้วก็แบ่งปันนะครับโน้ตฮาวเหล่านี้เนี่ยให้
ครับ
สมาชิกทุกคนได้เรียนรู้ครับ
คือตัวคุณเป็นวิทยากรเอง
ครับผมพูดเองหมดเลยครับ
นั่นแปลว่ามาเรียนรู้จากตัวคุณ
ครับผม
รายได้ สองหมื่น บาทต่อวันมาจากไหนครับ
มาจากการขาย product ครับ
อืม product นั่นคือ
product เนี่ยก็ ผมจะแบ่ง product เป็นสองประเภทครับ
ครับ
ก็จะมี consumer product แล้วก็มี
ครับ
info product
ครับ
นะครับ consumer product นี่ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค
ครับ
ที่เราขายของออนไลน์อยู่ทุกวันนะครับนั่นคือการ
อืม
make money ออนไลน์อย่างหนึ่ง
ครับ
และ info product เนี่ยก็จะเป็นพวกไฟล์ครับพวกไฟล์วิดีโอ
ครับ
พวกไฟล์ audio เป็นรูปภาพ
ครับ
เป็น footage หรือว่าเป็นไฟล์
ครับ
พี เอส ดี เป็นเว็บไซต์ต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น product อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่ง Chairman เนี่ยจะเปิดเผยวิธีการนะครับ เกี่ยวกับการขาย Info Product ครับก็คือ
ครับ
Product ที่เป็นพวกไฟล์ครับ
อืม ก็แปลง่ายๆว่าถ้าอยากจะทำเป็นอย่างที่คุณดีน คุณดีนปัจจุบันมีรายได้ต่อวันประมาณ
ตรงนี้ขอเป็นบอกหลักแล้วครับ เป็นหลักหมื่นครับผม
อ่า หลักหมื่นต่อวันเขาทำได้ฮะ อายุเพียง ยี่สิบสอง ปี ด้วยการที่ขายตัวไฟล์ที่ว่า หรือวิดีโอที่ว่า หรือหลักสูตรที่ว่าถูกต้องไหมครับ
ครับผม
เรื่องราวแบบนี้น่าสนใจครับ ผมถือว่ามันเป็นความ มั่นอกมั่นใจแล้วก็เป็นความกล้าในการมาสร้างธุรกิจด้วยความคิดของเขาเอง แบบนี้ผมส่งเสริมนะครับ
ค่ะ
และผมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะรู้จักไปทำความรู้จักกับเขาเองนะครับโดยการเข้าไปที่
ครับ
couseonline.tv แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ shareman dot in dot th
.in .th ครับผม
วันนี้เรารู้จักเขาแล้วครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้จักมากกว่านี้ ขอบคุณคุณดีนแชร์แมนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับ แบบนี้เลยฮะ OTOPขายดี SME ขายรวยครับผม